ไปใช้
ดรช่วยอธิบายในเรื่องของหลักการระดมทุนให้หน่อยหรือการรับบริจาคอะค่ะว่าทำไมด็อกเตอร์อะถึงได้ไปตรวจสอบเขาตรงนี้กับเรื่องของการโอนเงินไป
งงกันไม่มีชื่อใน
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทอะ อืมคือการบริจาคหลักการอะมันควรจะเป็นยังไง
คืออย่างนี้มันเริ่มต้นจากอย่างนี้ว่า
ฮะเดี๋ยวนะ
อ่าเล่าอย่างนี้ก่อน
แป๊บแป๊บหนึ่งพี่ทัน เขาฟ้องคุณพุทธหรือยังคะเห็นบอกจะเอาคุณพุทธพี่พุทธะเหรอ นักข่าวอะเหรอคุณณวัฒน์คุณจะไปฟ้องอะไรเขา ใครเป็นทนายก็กูถามจริงๆเหอะ
ผมบอกแล้วไงว่าตอนนี้ ผมผมบอกแล้วไงว่าตอนนี้คือเขาเกลี้ยวกล่อมเกลี้ยวกล่อมแล้วเขาคิดว่าการที่จะไปฟ้องจะสามารถปิดเรื่องได้ แต่บอกเลยว่ายิ่งคุณทำเรื่องอย่างเงี้ยคุณยิ่งมีศัตรู
เดี๋ยว เอา
เพราะว่าการที่คุณมีคืออย่างนี้ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าตอนแรกเขามีเจตนาคุณฟังผมดีๆอ่าไปเอาคุยก่อนเอาจะคุยก็คุยเอาใครจะคุยคุยเลย
เอาตามตรงนะ เจ๊ก่อนเจ๊ก่อน
เอาตาผมคุยใช่ไหมจะเล่าอย่างนี้ อ่าโอเคผมจะเล่าอย่างนี้ว่า ผมก็นั่งดูอยู่แล้วผมก็เอะใจอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณพุทธมีหลักฐานว่าคุณรับเงินมาทำข่าว คุณต้องรีบแหกรีบแฉเพราะไม่อย่างนั้นณวัฒน์เขาจะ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 ปิดปากคุณ คือผลที่ผมบอกว่าคุณอาจจะเห็นผมหน้าอ่อน แต่ผมเป็นนักข่าวช่องเก้ามาตั้งแต่ปีสี่เก้านะครับผมรู้ระบบหมดนะครับตั้งแต่ปีสี่เก้าเนี่ยสี่แปด สี่เก้าผมเริ่มจากการเป็นผู้สื่อข่าวช่องเก้าและปีเดียวผมขึ้นเป็นบรรณาธิการข่าวตอนเช้านะครับ เพราะฉะนั้นบางทีบางเรื่องผมไม่ได้บอกคุณแต่ผมต้องบอกว่าเรื่องระบบข่าวผมรู้หมด
มีหน้าหน้าตาคุ้นๆโอ้โหเคยทำงานอยู่ในนั้นมาก่อน
ไมาผมไม่งั้นผมเขียนข่าวอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าเธอฟังเสียงฉันเธอปิดเสียงเธอจะได้รู้เลยว่าตอนเช้าอ่ะที่เธอดูตอนเช้าก่อนที่จะไปอ่ะ ตอนที่เธอฟังเรื่องเล่าเช้านี้ที่คุณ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 อะไรวะคุณชูเอ้ยชื่ออะไรวะคุณอะไรอ่ะคุณไล่ส้มอ่ะอยู่ช่องสามอ่ะ เขาก็เอาคลิปคลิปข่าวของผมอ่ะที่อยู่ที่ผมทำข่าวอยู่อ่ะ
สรยุทธ์อะเหรอ
ข่าวของผมนะที่ผมทำข่าวของผมนี่นะ
ไอ้ส้มอะเหรอ
ของผมจะเอามาใช้นะเออข่าวของผมอ่ะใช่ข่าวของผมที่ผมทำอยู่ช่องเก้าอ่ะแล้วตอนนั้นเขาทำคมชัดลึกตอนสามสี่ทุ่มอ่ะแล้วเสร็จแล้วตอนข่าวเช้าวันรุ่งขึ้นที่เขาไปช่องสามคลิปข่าวที่ผมทำอ่ะอินเสิร์ตที่ผมทำอ่ะไปปรากฏเป็นข่าวช่องสามของเขาอ่ะคือดูกันแล้วกัน
อืม
เข้าใจไหม แว่นหรอไม่หวอหรอกเพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยผมถึงรู้ว่ากระบวนการในนั้นมันเป็นอย่างไรแล้วแล้วนั่นคือเป็นเหตุผลที่ผมก็รู้ว่าอะไรคือการที่คุณพุทธอภิวรรณผมพูดชื่อจริงนามสกุลจริงผมไม่เคยกลัวเพราะผมรู้ว่านั่นคือเรื่องสาธารณะว่าทำไมคุณถึงได้เอกสารฉบับทั้งชุดนั้นน่ะมาจากณวัฒน์
อืม
ถ้าคุณพุทธบริสุทธิ์ใจจริงและณวัฒน์มีความบริสุทธิ์ใจจริงนักข่าวทุกช่องควรนำเสนอข่าวและรายชื่อเหล่านี้ถูกไหม
อืม
ทำไมไม่มีข่าวอื่นทำไมพุทธะได้รับเอกสารฉบับอย่างเดียว แล้วทำไมหลังจากนั้นกลายเป็นเดชามาทำเรื่องนี้ถ้าหากว่าคุณณวัฒน์จะฟ้องเขาคือฟ้องว่าเอาข้อมูลที่เป็นส่วนบุคคลเนี่ยไปเผยแพร่เพื่อป้องกันตัวของณวัฒน์คุณกำลังจะโดนคุณณวัฒน์หลอกใช้แล้วฟ้องปิดปากคุณเพราะว่าคุณเอาข้อมูลเนี่ยมาเปิดเผย จนเห็นเลขที่บัญชีของเขาแล้วถ้าผมตรวจสอบได้ว่าเลขที่คุณให้พุทธอภิวันมันคือเลขเดียวกันกับที่เปิดบัญชีคุณไปขอ
เออ
transaction นั้นแล้วเอาข้อมูลส่วนบุคคลที่มีชื่อผมอะให้กับพุทธอภิวันได้อย่างไรคุณต้องพุทธอภิวันคุณต้องเลือกข้างว่าคุณจะเลือกความถูกต้องอย่างที่พูดพูดไหมถ้าคุณต้องการเลือกข้างความถูกต้องอย่างที่คุณพูด คุณต้องเอานั้นมาให้ผมและเป็นพยานฝั่งผมให้อย่างนั้นผมเอาทั้งคู่
ด็อกเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวขอคั่นเวลาแป๊บหนึ่ง
ผมถึงบอกไงว่าฮะ
สำหรับคนที่คอมเมนต์อยู่ข้างล่างอ่ะขอขอขอเวลาแป๊บหนึ่งคนที่คอมเมนต์ข้างล่างนะคะขอขอให้
forever
save ตัวเองนิดนึงว่า
อ่า
อาจจะมีคน cap เอ่อคอมเมนต์ของคุณนะแล้วก็มันจะเป็นคดีความงั้น เวลาโพสต์อ่ะหนึ่งนะอย่าไปด้อยค่าเขา
แพ้ไปเถอะ ใช่
สองอย่าไปวิจารณ์แรงเพราะคุณเองที่จะเดือดร้อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวนะปัดฉันนิดนึง เนี่ยคนเนี้ยเขาเขาเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ธานเขาพิมพ์หลายรอบมากๆฉันตอบแทนพี่ฉันเลยแล้วกันเขาถามว่าถามหน่อยค่ะทำไมถึงโอนเงินเข้าบัญชีของคุณณวัฒน์คะตอบก่อนนะคะประเด็นเลยนะมึงไปบอกบอสมึงอะให้ลบออกจากติ๊กเอ้ยให้ลบออกจากฟ้า
ผมผมบอกให้ผมแคปได้หมดแล้ว
ก็ยังโชว์หลาอยู่ตรงนั้นเลยอีดอกมานั่งถามเพื่อ ก็เขาอยากคือบัญชีมันเป็นบัญชีตัวเดียวกับบริษัทมิแกนอินเตอร์เนชั่นแนลไอ้มึงเข้าใจไหมเนี่ย
เอ้ยเธอเธอแคปให้ฉันด้วย
ฮะมึงเข้าใจปะ มึงจะถามเลยนักหนา ไม่ใช่ประเด็นค่ะแล้วมึง
เดี๋ยวก่อนนะเขาไม่รับที่เป็นหมื่นครับ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นหมื่นคือตัวล่าสุดอะตัวล่าสุดที่เขาโชว์ที่ผมเห็นน่ะสามพันกว่าบาทก็มีน่าจะเป็น account ของการจำหน่ายอะไรบางอย่างบางเรื่องนะครับผมไปดูมาแล้วแล้วก็ ตอนแรกเข้าใจว่าศรีราชา <laughs> ผมตามองไม่เห็นจริงๆแล้วคือสาขาศรีวราซึ่งมันอยู่ในบริเวณของพื้นที่ของบริษัทที่อยู่ประมาณทาวน์อินทาวน์ก็เราก็ไล่ตำแหน่งมาแล้วมันอยู่ใกล้เคียงกันก็ว่าโอเครับรับได้ว่าเป็นธนาคารในในพื้นที่ใกล้เคียง นะครับ ส่วนส่วนพุทธะที่บอกน่าจะฉลาดผมคิดว่าถ้าเขาฉลาดอ่ะ
หนูแคปให้ทุกอันเลยไหมเออแคปมาเลยลูก
ขอโทษนะผม เออพี่บุ้งช่วยแคปให้ผมหน่อยแต่ว่าเวลาพี่บุ้งแคปขอบคุณพี่บุ้งเวลาพี่บุ้งแคปพี่บุ้งแคปเสร็จแล้วอ่ะช่วยเข้าไปที่โปรไฟล์แล้วแคปให้ผมด้วยผมอยากรู้ account นั้นเพราะว่าผมจะรวบรวมทั้งหมดแล้วผมจะส่ง เจ้าพนักงานตำรวจให้ตรวจสอบให้ถ้าเกี่ยวข้องกับผม
เขาถามว่าเจตนาคืออะไรถึงโอนไป
คุณคุณว่าผมอะไรหลายเรื่องขึ้นมาโดยที่คิดว่าตัวเองเป็นอวตาร
แค่ นี่คุณอันดับแรกเลยยอดติดตามคุณยังแค่ศูนย์คนอยู่เลย
ฟังนะครับฟังนะครับเจ็ด อ่ะ
ยอดติดตามเขาอะศูนย์คนไปกดติดตามก็สองร้อยแปดสิบหก
ถามด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์ครับ
อยากทราบมันเรื่องมึง
ส่วนใหญ่ศูนย์ศูนย์หมดแหละศูนย์ศูนย์เท่านั้น
นี่เดี๋ยวพี่ขอถามด็อกเตอร์หน่อย เดี๋ยวผมขอถามด็อกเตอร์ การไปแจ้งข้อหาทำให้ผู้อื่นเขาต้องโทษรับโทษ ในคดี ถ้ามีการยกฟ้องมาเนี่ย
เป็นคดีความผิดความผิดต่อรัฐด้วย
ใครหนักกว่ากันใครหนักกว่ากันครับด็อกเตอร์ครับผมถามหน่อย
ใช่ ฝั่งนู้นหนักกว่าฝั่งนู้นหนักกว่าฝั่งนู้นหนักกว่า
แน่นอนครับนะถ้าเราสวนกลับนี่ฝั่งเขาโดนหนักกว่านะครับเราบุคคลธรรมดาเอ่อบุคคลที่ไม่เคยมีคดีความอยู่ๆโดนต้องคดีความโดยที่มีบุคคลหนึ่งบุคคลใดมาแจ้งความดำเนินคดีให้เราต้องโทษรับโทษเนี่ย
ฝั่งนู้นหนักกว่า ผมถึงบอกคิดให้ดี ผมถึงบอกว่าคิดให้ดี คิดให้ดี
ไปดูดีๆนะฮะเป็นคดีอาญานะครับ จำคุกสามปีถึงห้าปีไม่ ปรับไม่เท่าไหร่นะเยอะนะเยอะกว่าพรบคอมนะเยอะกว่า
คิดให้ดี แต่ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ ผมผมบอก ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่คดีอาญานะครับแต่ว่าอาจจะมีถึงขนาดที่ผมจะร้องให้ถอดบริษัทเนี้ย ถอดบริษัทเนี้ยออกจากตลาดหลักทรัพย์
ไม่ เขาอาจจะฟ้องด้วยคดีแพ่งแต่ถ้าเราแบบ
ถ้ากรรมการบริษัทคณะกรรมการบริษัทไม่ทำเรื่องนี้
อืม ถ้าเราไม่ผิดไงด็อกเตอร์แต่เราสวนไปด้วยคดีอาญาไง
มีพี่แพทแชร์ไลฟ์มาด้วย
อืม
ก็ใช่อันนั้นเรื่องหนึ่ง
ไม่แต่เขา เลยนะเขา
ขอขออนุญาต
แต่ผม
บอกว่า
เตือนอีกครั้ง
จะไปอีกเรื่องหนึ่งคือความเป็นซี
จะฟ้องทั้งอาญาทั้งแพ่งเลยนะเขาว่า
อี โอ ของคุณที่ทำเรื่องนี้ ผมจะถอดออก
พี่ทันรู้เปล่า
ขอเวลาเตือนคอมเมนต์ข้างล่างนิดนึงนะพอดีมีมีเข้ามาดูประมาณหกร้อยกว่า
ทำมาเถอะ ทำมาเถอะ ผมเล่าอย่างนี้
user แป๊บนึงด็อกเตอร์ คือขอให้ทุกคนเวลาคอมเมนต์ถึงบุคคลที่สามนะคะ save ตัวเองกันด้วยนะคะ
ผมบอกอย่างนี้สำหรับสำหรับ สำหรับ สำหรับสเกลสำหรับสเกลของคุณคุณคุณ คุณบิ๊กบอสเนี่ยนะผมบอกก่อนว่าคุณจะบันทึกอะไรก็บันทึกไป แปลว่าสิ่งที่คุณบันทึกก็เป็นเรื่องราคาเป็นเรื่องหกร้อยกว่าคนนะมันเป็นเรื่องสาธารณะอย่าลืมว่าสิ่งที่คุณทำตอนนี้คือทำในนามของบริษัทมหาชนนะครับ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะครับมันเป็นเรื่องของบริษัทมหาชนแล้วคำถามคือว่าคุณเอาไปฟ้องทั้งคดีอาญาและคดีแพ่งอ่ะ
อืม
คุณคำนึงถึงค่าใช้จ่ายที่คุณจ่ายคุณคำนึงถึงค่าธรรมเนียมที่เขาจ่ายโดยจ่ายในนามบริษัทและคุณได้รับเงินมาจากผู้ถือหุ้นน่ะ คิดให้ดี เพราะว่าหุ้นคุณจะตกลงเรื่อยๆตั้งแต่ เก้าจุดหนึ่งศูนย์ บาทตอนนี้ แปด จุดเท่าไหร่แล้วถ้าลงมาอีกลงมาอีกลงมาอีกคุณคุณจะขาดทุนและถ้าลงมาเรื่อยๆแล้วติดอันดับมากขึ้นแล้วผมไปร้องอีกอ่ะ คุณคิดว่าคุณจะอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ได้หรือคิดดีๆจะทำอะไรอ่ะผมถึงบอกว่า คุณไม่ได้อยู่ในหน้าที่ของ เอส เอ็ม อี คุณณวัฒน์คุณไม่ได้เป็นธุรกิจของตัวเองนะครับคุณณวัฒน์เป็นธุรกิจที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์และมีผู้ถือหุ้นที่เป็นประชาชนรายย่อยเข้าไปถือหุ้นคุณด้วยหวังว่าจะช่วยในการเอาหลักการก่อนด้วยหลังว่าคุณจะช่วยในการทำให้นางงามอ่ะขึ้นเวทีนางงามสู่ระดับโลกระดับสากลน่ะ แต่กลายเป็นว่ากิจกรรมหลักตอนนี้คุณก็โกหกผู้ถือหุ้นว่าคุณเป็นธุรกิจประเภทค้าปลีกค้าส่งคุณรู้หรือเปล่า พี่น้องผู้ถือหุ้นรู้ไหมครับ ว่าการที่เขากำหนดขอบเขตของการทำทำธุรกรรมของเขาทำธุรกิจหลักของเขาอ่ะคือธุรกิจค้าปลีกค้าส่ง แล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการทำรายการนางงามเพราะมันคือธุรกิจบันเทิงคุณจัดประเภทตัวเองยังผิด
เออ
แล้วหุ้นคุณตกลงเรื่อยๆคุณไปบอกเขาว่าบอกว่าทำผิดวัตถุประสงค์และตัวเองประกาศขอประชาชนผิดวัตถุประสงค์หรือเปล่า ไปว่าเขาคุณไม่ดูบริษัทตัวเองเลยกรรมการดูแลเรื่องนี้ได้อย่างไรกำกับดูแลเรื่องนี้ได้อย่างไร
เออ
ผมถึงบอกถ้าผมจะเอาผิดผมเอาทั้งคณะกรรมการต่อไปผมให้กลต ขอเวลา
น่าจัดตั้ง
เอาเรื่อง
ที่คุณชอบหาลูกมาเที่ยว
จัดตั้งบริษัท
ไม่รู้เรื่องพวกเธออะ
โดย
จะไปคุยข้างนอกดีกว่ารอชัดแบตเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ทำงาน ผิด ผิดผิดผิดประเภทเนี่ยผิดวัตถุประสงค์ก็ผิดประเภทเนี่ย แจ้งแจ้งจดบริษัทในนามของ
คือ
อีกอย่างหนึ่งแต่ทำกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งมันก็ผิดประเภท
ใช่ ใช่ ใช่เพราะรายได้หลักมันรู้ได้ว่ารายได้หลักของคุณมาจากการขายสปอนเซอร์ไม่รายได้หลักคืออย่างนี้ครับธุรกิจประเภทค้าปลีกค้าส่งอะ ค้าปลีกค้าส่งแปลว่ารายได้ของคุณน่ะมันมาจากการค้า การขายของ ว่าเลขหลักของคุณต้องเป็นการขายของแต่ขายของที่เป็นกิจกรรมหลักคุณรายได้ของคุณน่ะมามามันมาจาก margin นะครับหมายถึงค่าค่า จี พี รู้จัก จี พี เนี่ย gross profit อะก็คือขายของเช่น ค้า ค้าส่งค้าปลีกที่เป็นซูเปอร์สโตร์ต่างๆอ่ะ เซเว่นอีเลฟเว่นเขาขายของ นั่นแหละรายได้ที่ได้มาคือค่าส่วนต่างเรียกการรายได้หลักของเขาคือเขาเอาของไปขายแต่รายได้หลักของกิจกรรมคุณจริงๆมาจากค่าโฆษณาค่าสปอนเซอร์ ค่านางงามที่ทำกิจกรรมค่าขายตั๋วซึ่งมันไม่ใช่ธุรกิจค้าปลีกค้าส่งรู้จัก business model ไหมเนี่ยผมถึงบอกว่าคุณจบอะไรมาเนี่ยเรายอมรับที่คุณบอกผมว่าโง่ใช่จริงๆ เออ คุณเห็นผมเล่นๆอ่ะแต่ผมทำมาหมดแล้ว
ชอบชอบ
คือมั่วกันหมดเลยอ่ะ และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคือคุณเป็น ซี อี โอ อ่ะสิ่งที่คุณแบกคือคุณแบกพนักงานอยู่นะครับ คุณเอาแต่ตัวเองเอาแต่ใจอ่ะแล้วคุณทำต่างๆขึ้นมาด้วยหวังแค่ตัวเองเสียหน้าแต่คุณแบกเงินคุณแบกเงินของผู้ถือหุ้นน่ะที่เขาถือให้คุณเก้าบาทกว่าแล้วมันลงมาแปดแปดเจ็ดหกถ้ามันลงมาอีกอ่ะความรับผิดชอบคุณอยู่ที่ไหนอ่ะอุ๊ยหมดนะลูกน่ารักมากเลยถูกไหมครับและอีกอันนึงคือคือคุณคุณแบกอะไรวะเมื่อกี้ ผู้ถือหุ้นใช่ไหม แล้วคุณแบกพนักงานอีกแล้วคุณไม่ทำกิจการต่างๆเหล่านี้จนกระทั่งพนักงานของคุณน่ะ ยังไม่รู้ว่าจะอยู่หรือจะไปอ่ะ ถ้าผมเป็นเขานะเพราะผมเป็นแม่ปุ้ยนะผมบอกอย่างนี้ว่าใครที่คิดว่านิมอยู่ไม่รอดนะเธอมาทำงานกับแม่ปุ้ยฉันจะเอาแม่ปุ้ยได้จัดมิสเวิลด์จัดนางสาวไทยและฉันจะขอเป็นตัวแทนอันนึงที่ขอสนับสนุนเนี่ยแล้วมาทำงบ กับงบประมาณของของรัฐมาช่วยทำกิจกรรมเอานางงามต่างๆนะมาช่วยกันเดินสายและบูชาเทิดทูนบูชาแม่กันดีกว่าจากกิจกรรมแบบนี้กันดีกว่า แม่หลวงของแผ่นดินน่ะต้องทำอันนี้เพราะเพราะมันต้องแลกกันแลกกันระหว่างอะไรเราจัดให้จัดหยุดกิจกรรมงานรื่นเริงต่างๆคำถามคือว่าพี่น้องรายได้เหล่านี้เฉพาะพริตตี้อ่ะหรือคนที่มีรายได้จากกิจกรรมรื่นทางบันเทิงเหล่านี้เขาจะได้ทำอะไรได้บ้างเราเอาเนี้ยมาเดินสายทำแฟชั่นโชว์แล้วก็เทิดทูนศิลปะ
อืม
ศิลปาชีพแล้วมาร่วมกันสนับสนุนเหล่านี้ไหมผมคิดว่านี่ก็น่าคุยกับพี่ไผ่แล้วฉอแม่ปุ้ยมาเป็น organize ต้องใช้วิธีเฉพาะเจาะจงเพราะเขารู้เรื่องนี้ และจัดกิจกรรมเลยงามอย่างแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำทั่วประเทศอ่ะมันก็ช่วยเชิดชูความเป็นกุลสตรีที่ดีจริงๆวันนี้เจ็ดแล้วเหรอ เธอดูสิ คือคุณณวัฒน์คุณเลิกผมถึงบอกว่าผมเนี่ย เอาจริงๆนะผมก็เหมือนกับทุกคนว่าผมคิดว่าคุณณวัฒน์ทำไม่ถูก แต่ว่าณปัจจุบันคุณก็ยิ่งโต้ตอบไม่ถูกเพราะคุณไม่ได้คำนึงถึงความเป็นบริษัทมหาชนและตอนนี้ เจ็ดจุดหก แล้วอ่ะ จากสตาร์ทมาอยู่ที่แปดอ่ะเก้า
อืม
แปด เจ็ดบาทหนึ่งบาทหนึ่งแต่ละอันมีค่ามีราคา ราคาหุ้นมันลงไม่พอมันทำให้ราคาภาพใหญ่ของของมูลค่ามันลดลงด้วยคุณจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายหนี้
อืมใช่
รายได้คุณรู้ไหมพี่น้องรู้ไหมว่าเขาทำอินเทอร์เน็ต
เออ ด็อกเตอร์คิดว่าเขาจะเชื่อเธอเหรอ
ก็เขาบอกเลยว่าเขาโง่ฉันรู้หรอก
ขนาดทนายเขาก็ยังไม่เชื่อเลย เออเอาต่อต่อต่อ
ก็นั่นแหละ ผมถึงบอกไงว่าคณะกรรมการบริษัทรู้เรื่องนี้ไหมผมเล่าทุกคนให้ฟังผมเอารายงานการเงินมาวิเคราะห์หมดแล้วคุณรู้ไหมว่าเขาใช้คำว่า Miss Grand International เนี่ยแต่รายได้หลักของเขาอยู่ในประเทศไทยนะครับเขาไม่สามารถส่งออกและมีรายได้เยอะขึ้นนะครับเขาแค่ต้องและและโดยส่วนใหญ่กิจกรรมประเภทการจัดประกวดนางงามมันขาดทุน เพราะสปอนเซอร์ไม่พอสปอนเซอร์ไม่เข้าแต่คุณก็ไปด่าสปอนเซอร์ แล้วคุณทำอย่างนี้ผมถามว่า
อันนี้ใช่
แล้วผมถามว่าคุณทำอย่างนี้คุณถามว่า
ไปด่าสปอนเซอร์เฉย
คือคือถ้าคุณไม่เอากิจการของรัฐแล้วคุณมาเล่นการเมืองแล้วคุณไปด่าความโปร่งใสนี่นะไม่มีรัฐบาลไหนค่อยงบประมาณคุณหรอก แล้วจะเอาอะไร
เออ
เนี่ยคือ
จริง
คือเอาแต่แสงแต่ไม่รู้ว่าแสงคุณมันเป็นแสงทางบวกหรือแสงทางลบจะเป็นแสงดาวตกอะฉันว่า
เห็นด้วย
เหนื่อยพวกนี้เหนื่อยขอบคุณกล่องเลยเออฉันยังไม่ได้กล่องเลย ใช่ไหมเออ
แต่ว่าประเด็นประเด็นเลยนะวันนี้นางก็ไลฟ์อยู่แต่ว่าหนูอะเอาจริงๆนะใครที่มาคอมเมนต์ด้านล่างหรอกว่าพลาดแล้วพลาดแล้วกูถามหน่อยว่าพลาดยังไงข้อกฎหมายทนายมึงยังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้ก็ไม่รู้ คือคือเขาไม่ชอบเราจ๋า
ฮัลโหล ฮัลโหลพลาดยังไงจ๊ะคน เอ่อ
อะไร
ชาวชาวส้มพระพลาดยังไงครับ
อ่าคุยมาขึ้นมาคุยไม่รู้เรื่องหรอกพวกนี้ไม่รู้เรื่อง
ขอคุยหน่อยขอคุยหน่อย
สวัสดีค่ะหมวดนัท เอ่อหมวดคะ
เจริญพรเอ้ยสวัสดีครับ
หมวดหมวดคะพอดีอาจจะมีคำถามว่า
เจริญพร
เอ่อคุณมีสิทธิ์อะไรไปโอนเงินให้เขาศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
นี่
เอา
นี่เธอ
บาท
เดี๋ยวก่อนแล้วคุณ
เธอเรียก
แล้วคุณมาประกาศรับบริจาคคืออะไรครับเราไม่ได้ป่วนคำว่าป่วนคืออะไรอ่ะ
มาอย่างนี้อย่างอย่างนี้ดิฉันถามแบบเป็นคนกลางดิฉันขอทำตัวเป็นกลางได้ไหมเออเอาแบบเป็นกลางไม่
ไอ้
ได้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 เป็นกลางได้เลย
เป็นกูนะ อ่ะเอาถามแบบกลางๆแบบแบบแบบเชิงพิจารณาใช้วิจารณญาณและเหตุผลหลักการนะคะไม่ใช่หลักกูหนึ่งเลยอะค่ะ
ผมเองผมก็ เออหลักการไม่หลักกู
หลักการไม่หลักกูค่ะหนึ่งเลยอะค่ะการ
ถกไม่เถียงแต่เออถกกันแต่ไม่เถียงกันไม่แถด้วยนะ
การที่ อ่าอ่าอ่าคือคุยกันแบบเป็นมิตรเนาะในฐานะพลเมืองทีนี้ถามกันแบบนี้ก่อนค่ะว่าเมื่อมีใครคนใดคนหนึ่งใช้บัญชีในการรับบริจาคแล้วบัญชีนั้นไม่ปิด
เสียงไม่แตก
มีคนที่สงสัยเขาสามารถที่จะโอนเงินเข้าไปตรวจสอบเขามีความผิดไหมคะที่เขาโอนเงินเข้าไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาท แล้วผิดอย่างไรคะ
นี่นี่นี่ต้องถามพี่ชายที่นี่พี่แย้นี่พี่แย้
ขอบคุณ ขอบคุณกุหลาบครับ อ่ะ อย่างนี้ครับผมผมผมอย่างนี้อ่ะสม
ถามลองแย้เธอดึงลองแย้ขึ้นมา คือดึงลองแย้ขึ้นมาคือดึงลองแย้ขึ้นมาดึงลองแย้ขึ้นมา
ดึงดึงรองขึ้นมาดึง ไม่ไม่ขึ้นเดี๋ยวดักตีนะรองแย้
ฉันจะบอกให้พวกในทีมฉันหมด เออดักตีจะตีถึงนครสวรรค์เลยนะ
เออไม่เป็นไรนครสวรรค์แค่แค่ปากซอยแค่ขับรถไปแป๊บเดียว
ผมโอนไปหนึ่งบาทฉันโอนไปฉันโอนไปสิบสตางค์
เอ้ย พี่เดี๋ยวก่อนนะนครสวรรค์เนี่ยมันแค่สองสามเก้าก็ถึงแล้ว
จริงๆ จริงๆตอนนี้ที่เดี๋ยวตอนนี้ฉันว่าจะจบเฮ้ย
เฮ้ยน่ารักคืออะไรอ่ะ
เอาลอง
ให้ใส่หัวทำไมวะ
ลองลองแย้ถ้าลองแย้ไม่ขึ้นนะคะเดี๋ยววันนี้ดิฉันจะขับรถบุกไปนครสวรรค์ค่ะ
ขอบคุณนะคะ นี่ฉันว่านะฉันว่านะเดี๋ยววันนี้นะวันนี้หลังจากเสร็จไลฟ์แล้วนะฉันถ้าเธอยังไม่ปิดบัญชีคุณณวัฒน์อิสระ
สวัสดีสสลุยังไม่ใช่ไม่ปิด
ขอบคุณรองแย้ขอบคุณรองแย้
ไกรศรีเดี๋ยวหลังจาก
สำหรับ
อ่ะอ่ะ
คุณลอง
รางวัล
อ่ะเชียร์
แย้เอ้ยไม่ใช่ลองแย้คุณณวัฒน์อิสระไกรศรีฟังทุกคนและแคปบันทึกเอาไว้ว่า
เดี๋ยว แป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งบันทึกเก็บกล่องก่อนเก็บกล่องก่อน
ปิดไอ้คนนี้ไว้ปิดหน้าจอไปก่อนเอาเฉพาะแค่ฉันคนเดียว
เก็บกล่องก่อนเก็บกล่องก่อน
เก็บไม่ทันละ
กล่องอะไรอีกอะ
ปล่อยให้มันคุยอะปล่อยให้ด็อกเตอร์มันคุยมันจะไม่ต้องได้เหรียญ
ได้ทานอะไรยังมีสี่สาม สอง
ด้านล่างเขาบอกพูดถึงบอสอีกแล้วแล้วทำไมอ่ะพูดให้มัน
นี่ครับ เอ้ยมันกดไม่ได้กดไม่ได้กดไม่ได้
เย่ได้หกเหรียญ
จะเป็นอะไร
ได้หกเหรียญครับได้หกเหรียญแอบโม้นิดนึง
อ่ะอ่ะ
โอ้
อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
กล่องว่างไปแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้หลานนะครับ
ขอเวลาให
เมื่อ้กี้หลานนะครับให้ดูหลานเฉย
พี่หมดนัดอธิบายเรื่อง
ไม่มีอ่ะ
ๆยังไม่มีเป็นของตัวเอง
ไปจ้ะ
อย่างเงี้ยแหละ
แหมจะไม่ฉันพูดเลยก็เธออยากฟังฉันพูดฉันก็ต้องพูดให้เธอฟังสิ
เดี๋ยว อย่างนี้
โหหนู
อ่ะ
ด็อก
ศูนย์อ่ะ
พี่ปานมาต่อ
เตอร์กดแล้วไม่ได้เหรียญเพราะชอบทำตัวเป็นเจ้ากรรมนายเวรชาวบ้านเขาอย่างนี้แหละกรรมหนัก
ได้ศูนย์
หน้า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวด็อกเตอร์ขอเวลาให้พี่หมดนัด
ขอบคุณค่ะพี่
ฉันนี่ฉันนี่ฉันฉันไม่รับฉันไม่รับดอกกุหลาบเลยนะ
อธิบายเรื่องนี้ก่อน
ยันแปะผีอย่างเดียวใช่ไหม อ่ะอย่างนี้ครับ
เออมันต้องใช้ยันอย่างเดียวอีเนี่ย
เอาคุยสิ ใช่ฉันใช้ยันอย่าง
อ่ะอย่าง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาให้
เดียวเท่านั้น
นี้ครับ
พี่หมดนัดแป๊บนึง
อ่ะ
หุบปากแป๊บนึงด็อกเตอร์
อ่า ต้องอธิบายแบบนี้นะครับว่าการที่
แป๊บนึงว่าเงินขอโทษขอโทษ
หนูได้ศูนย์บุ้งบอกหนูได้ศูนย์ เอนโด
อ่ะเชิญเชิญพี่หมวดนัดแป๊บนึงค่ะจะได้เข้าใจกันเนาะว่าอะไรคืออะไรคือหลักการไม่ใช่หลักกูเนาะ อ่ะเชิญค่ะ
ครับ อ่าผมตอบแบบเป็นกลางเลยนะครับ ก็คืออย่างนี้การโอนเงินเข้าไปเนี่ย ก็คือว่าสมมุติ โพสต์ข้อที่หนึ่งนะครับ โพสต์เองก็ยังไม่ได้ลบถูกไหมครับ โพสต์ที่รับบริจาคก็ยังไม่ลบ
อ่า
คราวนี้สมมุติว่าผมผมผมดันเล่นเฟซบุ๊กเข้าไปเฮ้ย
ถูก
คุณช่วยทหารนี่บังเอิญสมมุตินะ ผมมีความเกี่ยวข้องกับทหารเหล่านั้นเอ้ยผมเอ้ยพี่เคยเป็นครูฝึกผม ตอนผมไปดูงานพี่เคยเรียกเฮ้ยเราอยากไปบริจาคร่วมบริจาคด้วยอ่ะในความรู้สึกของเราอ้าวมีเลขบัญชีเขียนบอกอ้าวงั้นผมร่วมบริจาคไปด้วยเลยแล้วกันพอดีเพิ่งมาเห็นเราก็ไม่ติดต่อญาติไม่ได้อะไรไม่ได้เลยเนี่ย อ่าผมก็เลยโอนไปช่วยแต่เอ้ยขอโทษทีเงินเดือนมันยังไม่ออกอ่ะ
อ้าว
ผมมีอยู่เท่านี้ผมจะโอนไปเท่านี้ได้ไหมอ่ะ ห้าบาทสิบบาทก่อนนำร่องไปก่อน มันเป็นเป็นเป็นไปได้ไหมครับ เฮ้ยมันก็มีสิทธิ
เป็นไปได้
อ่ามีสิทธิวินยูชนคนทั่วไปเขาก็ที่เขาเขาก็จะสามารถโอนเข้าไปได้หรืออ้าวเฮ้ยนี่มันผ่านมาตั้งนานแล้วครอบครัวนี่ได้แล้วเอาถ้าเกิดว่านี่ยังไม่ปิดแล้วคนเข้าใจคนเข้าใจว่า
ไม่ได้แถ
คุณยังเปิดรับบริจาคอยู่
อย่าแถ นัดอย่าแถ
ผมไม่แถพี่
เล่น
ผมพูดเป็นกลางบอกว่าเอ้า ตกลงเขาปิดรับบริจาคหรือยังผมไม่เห็นโพสต์ปิดนึกออกป่ะคุณต้องมาแก้ไขในโพสต์นั้นว่าเราขอเอ่อจากที่บริจาคมาแล้วยอดเท่านี้ขอขอบคุณด้วย
มาหรอ สัญญาณ
และขอปิดรับบริจาคอันนี้ไป
นี่นี่พี่หมวดนัดคนนี้พิมพ์ถูกพี่นัทคนนี้พิมพ์ถูกเขาบอกว่าในกรณีที่เปิดรับบริจาคเนี่ยเราคนที่จะบริจาคเนี่ยจะโอนเท่าไหร่ก็ได้
โพสต์แยกคนละโพสต์อ่ะมัน ใช่ตามจิตศรัทธาไงครับ ทำไมหรอมันมันผิดตรงไหนหรอ โอนสิบสตางค์ผมผมมีผมมีตังค์แค่นี้เงินเดือนผมออกอะแค่ยังไม่ออกอะ
ทีนี้ ทีนี้คุยกันในเรื่องของการเปิดรับบริจาคก่อนว่ามันเหมาะสมไหมกับการใช้บัญชีบริษัทหรือบัญชีส่วนตัวในการรับบริจาค
โอ้ยปวดหลัง
เพื่อเอาไปช่วย
นั่นน่ะสิครับ
ใช่
สาธารณะแล้วพอถึงเวลาปุ๊บคุณบอกคุณปิดรับยอดแต่บัญชีนั้นคุณยังไม่ปิด แล้วถ้าเงินไหลเข้าอ่ะจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยถามว่าระหว่างคนโอนเข้าไหลไปกับ
อ่า
แล้วอย่างนี้ถ้าถ้าผม
เดี๋ยวเดี๋ยวด็อกเตอร์อย่าอย่าอย่าเพิ่งแป๊บนึง
เดี๋ยวขอขอขอคุยให้จบก่อน คือตั้งคำถามแบบนี้ว่า
เดี๋ยวถ้าเบิ้มอยู่เบิ้มจะบอกว่าด็อกเตอร์ไม่มีมารยาทนะ
ระหว่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอขอตั้งคำถามไม่จบก่อนได้ไหมคือระหว่างคนที่ใช้บัญชีส่วนตัวหรือบัญชีบริษัทแล้วไม่ได้ปิดบัญชีนั้นกับ
ไม่สวย
คนที่บริจาคไหลไป จะเจตนาด้วยความหวังดีหรืออยากตรวจสอบก็ตาม ใครเป็นคนผิดคะ
อืม
มาคุยเรื่องนี้ก่อนคือคุณต้องเก็ตก่อนว่าใครผิด
ไม่ อ่า อย่างนี้ถ้าถ้าพูดกันตรงๆก็คือว่าเอาคนที่รับบริจาคทำไมอ่าไม่ทำไมไม่แยกบัญชีรับบริจาคแล้วจะรู้ได้ไงยอดไหนคือยอดที่คุณใช้จ่ายประจำอันไหนยอดที่เขาโอนมาเพื่อบริจาคคุณจะรู้เหรอครับต่อให้สมมุติว่าผมโอนเข้าโอนผ่านเข้าไปบัญชีโอนเข้าไปเข้ามาในบัญชีนี้เป็นประจำอยู่แล้ว แต่คำถามคือรอบเนี้ยผมเจตนาโอนไปเพื่อบริจาคไม่ได้โอนเพื่อไปใช้จ่ายกับคุณ
อาชีพ
<coughs> หรือว่าไม่ได้โอนอะไรอย่างเงี้ยกับคุณแต่มันเป็นบัญชีผมคุณจะแยกออกยังไงอ่ะ
เอาจริงๆไหมพี่นัทหนูเคยมีหนูเคยโดนเรื่องนี้มาแล้วแล้วหนูบอกได้เลยว่า คุณควรจะทำบัญชีแยก และยิ่งคุณใช้บริษัทใช้ชื่อบัญชีบริษัทมิสแกรนด์ไทยแลนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน
อืม แล้ว อ่า แล้วแล้ว
มันยิ่งไม่ใช่
คำคำถาม คำคำถามต่อมาก็คือว่าคุณบอกว่าจะแยกแจ้งยอดที่คุณกันจอมพลังโอนเข้ามาว่าเป็นการโอนเงินผิดอันเนี้ยแจ้งต่อกลตเนี่ยกลตเป็นถือเป็นเจ้าพนักงานไหม ถือว่าเป็นการแจ้งจดข้อความอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงานหรือไม่ เพราะว่าการจอมพลังไม่ได้เจตนาจะโอนเงินเป็นผิดจะโอนเงินนะถูกต้องเป๊ะๆเลยที่คุณมาทวงกลางหน้างานเขาเนี่ย
อืม
เออคุณมาทวงเงินเนี่ย
อันนี้คือเรื่องนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่หมวนนะลุงเสริมให้คือประเด็นคุณณวัฒน์คุณต้องทำความเข้าใจก่อนตอนที่คุณน่ะบอกว่าคุณโอนเงินไปช่วยพี่กันจอมพลังอ่ะคุณโอนในนามบริษัทมิสแกรนด์ไทยแลนด์ใช่ไหมแต่คุณน่ะเอาเอาอำนาจอะไรอ่ะไปทวงเงินพี่กันจอมพลังตั้งห้า
อ่า อืม
ถูกไหมคุณก็ต้องให้ ซี อี โอ บริษัทมิสแกรนด์ไทยแลนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเป็นคนมาทวง
ประเด็น
ครอบงำป่ะ
ก็เขาเป็นซี อี โอ
เขาขายครอบงำไหมอะ
เขาเป็นซี อีโอ เขาเป็น
ประเด็น
แต่เขาไม่ได้เป็นประธานไง
ซี อี โอ
ประเด็นคือเขาทวงในนามบริษัทใช่ไหม
เขาเป็น
หรือเขาทวงในนามบุคคลดังนั้นพอทวงคือคือความที่แบบมีคนมาทวงดังนั้นเมื่อคุณทวงเงินคนที่คืนเขาก็ต้องคืนเงินเข้าบริษัทเพราะโอนมาจากบริษัทใช่หรือไม่
อ่า อืมโอนมาจากไหนก็คืนที่นั่น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนแป๊บนึงนะพี่ฟีนิกซ์ขึ้นมานานแล้วเขาบอก
ถูกไหม
พี่หมวดนัทผมขอถามบ้างครับอ่ะ
เอาเลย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 
นี่คือคือความคิดผมนะอันนี้คือความคิดผมนะ วันหนึ่งอ่ะผมผมไปไปวัดหรือไปสถานที่ต่างๆผมไปเจอตู้บริจาคอ่ะค่าน้ำค่าไฟอ่ะ อ่าผมอ่ะหยอดเงินไปอ่ะ หนึ่งร้อยบาท แล้วพอผมมาฟังในข่าวว่าเอ้ยเงินบริจาคอ่ะมันสามารถเอาคืนได้เหรอ เห็นเขาทวงคืนใช่ไหมถ้าถ้าถ้าผมเดินกลับไปที่ตู้บริจาคอ่ะแล้วผมไปเอาเงินในตู้บริจาคกลับอ่ะผมโดนจับไหมครับ
เออว่ะ
เดี๋ยวแล้วพี่จะรู้ได้ไงว่าแบงค์ยี่สิบใบไหนเป็นของพี่พี่จะไปพิสูจน์ลายนิ้วมือไง
แล้ว แล้ว ก็ ก็ก็ก็นี่ก็นี่ยังไงอะครับก็ก็เหมือนที่
หนังแต่ก็ดูขี้ดูแบงค์ยี่สิบกันแล้วพี่น้อง
ที่ อ่า ก็เหมือนที่ว่าแฝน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 ไว้ใช่ไหมครับว่าตรงเนี้ยเปิดบริจาคแล้วคราวเนี้ยเขาจะรู้ได้ไงว่าเงินอันไหนที่ผมโอนไปอ่ะแล้วเขาจะโอนกลับมาให้ผมได้ไงครับ มันก็ไม่ต่างอะไรกับตู้ที่เราหยอดไปใช่ไหม
ใช่ครับ
ประเด็นประเด็นมันคืออย่างนี้มากกว่าค่ะหนึ่งคือสิ่งที่สังคมต้องไปตั้งคำถามก็คือเรื่องของความเหมาะสม ในการใช้บัญชีส่วนตัว
เดี๋ยวนะปัด
หรือบัญชี
เปิดรับ
ปัดแป๊บนึงฉันชอบคอมเมนต์นี้เขาบอกว่า
บริษัท
พี่จะโดนหลวงพ่อปากตีหัวก่อน
โอเคเดี๋ยวขอขอต่อนิดนึงสิ่งหนึ่งนะที่อยากย้ำให้ประชาชนคิดดีๆวันนี้สิ่งที่เราต้องตั้งคำถามนะว่า ระหว่างคนที่ใช้บัญชีส่วนตัวหรือบัญชีบริษัทในการรับบริจาคกับคนที่โอนเงินเข้าไปใครเป็นคนผิด แล้วการรับบริจาคคุณแจ้งกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือยังว่าจะรับบริจาคแล้วแจ้งบัญชีเคลียร์กับเขาหรือยังคุณอย่ามาใช้คำว่าก็บอกว่าปิดแต่อย่าลืมนะว่ามันเป็นบัญชีที่ alert ตลอดเวลาใครจะโอนเมื่อไหร่ก็ได้ดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่ปิด มันก็ไม่แปลกที่คนจะโอนเข้ามาแล้วถามว่าระหว่างคนโอนเข้า กับ คนที่เป็นเจ้าของบัญชีเราไม่ปิด ใครผิดคะอันนี้คุณต้องไปตั้งคำถามนะแบบไม่อคติ